โอ้ยทุกคนเบอร์เกอร์ตรงนี้แปลกมากค่ะทุกคนเพราะมันมีเมนูนอกจากที่ทั่วไปจะมีก็คือเป็นเนื้อไก่อะไรอย่างงี้ใช่ปะนี่มีกระต่ายนกกระจอกเทศแพะกวางอ่ะลองดูทุกคนใครอยากสนใจมากันเลย
แล้วดูลูกค้านะคะ โอ้โห ต่อคิวเพียบเลยรอนะคะเดี๋ยวรอเราจะดูเรามาลองดูนะว่ามันจะน่าทานขนาดไหน ปลาไก่กุ้ง 49ก็มีกระต่ายนะมีแพะ มีกวาง อ๋อเขาเป็นเนื้อทำเอง
นะคะทุกคนที่เป็นฮาลาลแน่นอนแล้วบังเนาะ
นี่เป็นร้านฮาลาลนะคะ ที่จะมีทั้งแบบว่าเนื้อกระต่ายนะคะเนื้อกระต่ายแล้วก็เนื้อนกกระจอกเทศ แล้วก็แพะแล้วก็กวางนะคะ ลูกค้าคิวเต็มแล้วมาถึงแล้วก็จะมาต้องมาเขียนก่อนนะมาเขียนบัตรคิวอันนี้ปิดตี 1นะคะเปิดตั้งแต่เย็นถึงตี 1นะคะ มีทุกวันนะคะ ที่ตลาดปากน้ำนะคะ
นะคะทุกคนนี่อันนี้คือเบอร์เกอร์ไก่ค่ะทุกคนจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยคือเบอร์เกอร์เขามีแปลกมากก็คือมีกระต่ายมีกวางอ่ะนกกระจอกเทศมา <laughs> มีครบทุกอย่างนะคะทุกคนอยู่ในร้านนี้นะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคนย่างกันแบบสดใหม่ร้อนๆและแถมฮาลาลด้วยนะคะนี่มาชิมกันเลยโอ้โหซอสที่ฉ่ำนะดูทุกคน
ร้านอยู่ด้านหลังนะคะ
มาชิมกันเลยจ้ะ ไป ขออนุญาตห่อแบบนี้แล้วกันเนาะทุกคนจะได้กินง่ายๆเนาะนี่ โอ้ยมันเข้ามือซะเหลือเกิน <laughs> ไปชิมเลยจ้ะ นี่เลย นี่ไงเยิ้มๆฉ่ำๆ เป็นไง ไปชิมเลยจ้ะ ท้องทอดใหญ่เลยทุกคน
นะคะร้านอยู่ด้านหลังนะคะร้านฮาลาลก็จะมีทั้งเนื้อแกะแพะกระต่ายโอ้มีหลายอย่าง นี่ค่ะยืนกินกันตรงหน้าร้านเลยนะคะ
แป้งนุ่มไส้ฉ่ำผักก็คือให้มันแบบเต็มๆนะ กรอบมากทุกคนเนี่ยดูดิมันฉ่ำเนี่ย แล้วไก่เขาก็คือนุ่มนะ